อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนน่ะไปทำงานนะคะ ให้ชมดอกไม้สวยๆก่อนนะคะ อันนี้คือหวานสีทิศสีขาวค่ะ ไปค่ะทุกคนไปทำงานนำข่อยนะคะ God morgon, Max.
Jag frågar de här. Är det två stycken för femtiofem på dem?
Vad sa du?
Är det två stycken för femtiofem på dem?
Ja,
Ett femtiofem.
ett, ja, bästa artist. เลิกงานแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมื่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้พบกันหลังเลิกงานนะคะทุกคน ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่าคะมื้อนี้อยู่นี่อากาศสององศาค่ะกำลังจะอุ่นขึ้นมาแน่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายามเช้าก็ลมวีวีหนาวอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้ข่อยน่ะยังบ่ทันได้กินข้าวแลงดอกค่ะข่อยจะกินน่ะขนมกับน้ำชาก่อนนะคะ แก้เมื่อยก่อนข่อยจะเฮ็ดแนวกินทีหลังนะคะทุกคน ค่ะก่อนที่เราจะมาคุยกันทักทายกันอ่าข่อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ข่อยนะคะอ่าทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามอ่ามาดามบ้านนอกซาบซึ้งในน้ำใจอันงดงามของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ส่งพลังบวกมาให้เฮ็ดให้มาดามบ้านนอกนะมียอดซับตอนนี้นะ สองหมื่นเอ็ด แล้วนะคะทุกคน ค่ะเมื่อวานนี้ข่อยก็ได้แชร์เรื่องราวของน้องน้ำฟ้าให้ทุกคนฟังนะคะ อ่าว่าน้องน้ำฟ้าน่ะแต่งงานกับเคนแล้วเคนน่ะเคยให้คำมั่นสัญญากับน้องน้ำฟ้าว่าจะ อ่าส่งเสียทั้งบ้านเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้พ่อแม่แล้วก็ให้ลูกนะคะแต่ว่าเคนก็บ่ได้เฮ็ดตามคำมั่นสัญญานะคะน้องน้ำฟ้าก็เลยโทรมาอ่าระบายให้ข่อยฟังนะคะ แต่ว่าข่อยก็ได้บอกน้องน้ำฟ้าให้อยู่อดทนเพื่อที่จะรอทำงานก่อนแล้วก็เพื่อที่จะ เฮ็ดใบขับขี่แล้วก็อื่นๆอีกนะคะขอให้ใช้ความอดทนข่อยก็ได้ให้กำลังใจน้องน้ำฟ้าไปแบบนี้นะคะและน้องน้ำฟ้าก็ได้ไปติดต่อที่จะ สมัครงานให้ผ่านกรมแรงงานนะคะทางอาระเบียนะคะตอนนี้ก็ รอทางอาระเบียติดต่ออยู่นะคะทุกคนขอกำลังใจจากทุกคนส่งกำลังใจให้น้องน้ำฟ้าด้วยนะคะ ค่ะถ้าเรื่องราวของน้องน้ำฟ้าเป็นไปจังใดข่อยก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะแต่ว่า สำหรับเรื่องราวของน้องน้ำฟ้าข่อยก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเราก็มาคุยเรื่องใหม่กันนะคะทุกคน ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อดีนะคะเป็นมื้อ แห่งความรักเป็นวันวาเลนไทน์นะคะข่อยขออวยพรให้ทุกๆคนมีหัวใจสีชมพูมีหัวใจสีแดงมีความสุขสดชื่นกับความรักนะคะ ขอให้ทุกคนน่ะ สมหวังสมปรารถนาบ่ว่าจะเป็นเรื่อง ใดก็ตามนะคะ มื้อนี้ข่อยมีช่อดอกไม้นะคะข่อยได้ช่อดอกไม้จากคนคนหนึ่งนะคะให้ทุกคนทายสิคะว่าเป็นของไผ <laughs> ช่อดอกไม้นี่นะเป็นของคนที่เคยเอามาให้ข่อยประจำตั้งแต่ทุกปีละค่ะ เป็นคนที่ข่อยเคย อยากให้เพิ่นพาไปโรงเรียนสอนขับรถนะคะแต่ว่า เพิ่นเว้าลามกกับข่อยข่อยเลยบ่ให้ไปนะคะทุกคนข่อยก็เลยบอกเพิ่นทางข้อความนะคะ แต่เพิ่นนะยังส่งช่อดอกไม้มาให้ข่อยนะคะทุกคน <laughs> แต่ข่อยก็รับคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าข่อยถือว่าเพิ่นน่ะเป็นเพื่อนนะคะก็บ่ได้รังเกียจอิหยังเพิ่นนะคะ หลายคนคงจะสงสัยนะคะว่าเอาวันวาเลนไทน์คนคุยน่ะได้เอาอีหยังให้ให้ดอกไม้หรือเปล่า หรือว่าให้ของขวัญอีหยังหรือเปล่า <laughs> มื้อเช้านี้นะคะพอข่อยตื่นขึ้นมาข่อยก็เลยเห็นข้อความนะคะ เพิ่นก็ส่งข้อความมา Happy Valentine's Day ว่าซั่นอ่าแล้วเพิ่นก็อ่าบอกว่าเพิ่นได้อ่าโอนเงินให้ข่อยนะคะอ่าเพื่อที่จะให้ข่อยน่ะไปซื้ออ่ากิฟต์ของขวัญนะคะอาอาจจะซื้อเป็นเสื้อผ้าหรือจะซื้อเป็นน้ำหอมก็ได้ว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยบอกเพิ่นว่าอ่าเกรงใจนะคะอ่าแต่เพิ่นก็ว่าอ่าอยู่ห่างกันอ่าใจจริงเพิ่นก็อยากให้ช่อดอกไม้แล้วก็พาไปกินอาหารในร้านอาหารว่าซั่นค่ะทุกคน แต่ก็มันก็เป็นไปบ่ได้นะคะมันก็เลยโอนเงินมาให้บ่หลายดอกค่ะก็พอเป็นซื้อเสื้อผ้าหรือซื้อน้ำหอมนี่ล่ะค่ะ ก็ได้แต่ขอบคุณเพิ่นนะคะ อ่าแล้วก็อดีตสามีนะคะก็ส่งข้อความมา อ่า Happy Valentine Day ว่าซั่น ก็คือว่าล่ะค่ะเราก็ยังอ่าเป็นห่วงเป็นใยข่อยอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ค่ะแล้วก็เพื่อนๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่เฮ็ด YouTube นำกันนะคะหลายๆคนนะคะที่ส่งข้อความมา Happy Valentine ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ยังคิดฮอดมาดามบ้านนอกอยู่นะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยก็มา Happy Valentine สุขสันต์วันแห่งความรักกับทุกคนซื่อๆนะคะ คิดฮอดนะคะคันเมื่อใดบ่ได้คุยก็คือจังขาดอีหยังไปนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี น่ะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมาดามบ้านนอกแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ มาดามบ้านนอกซาบซึ้งใจหลายๆค่ะ แฮงๆค่ะ <laughs> ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย